สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง วันนี้กลับมาที่ซีรีส์ของปฏิบัติการมหัศจรรย์จากหนังสือ The Magic นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบ แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง อย่าลืมแบ่งปัน หรือเล่าเรื่องให้ฟังจากในใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันที่ สิบ นี้นะครับ หัวข้อว่าด้วยเรื่องของการโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ให้ทุกคน เราทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของเวลาที่ใครบางคนขอบคุณเราหรือมีความรู้สึกดีๆกับเรา ตัวเราเองนะครับ ก็จะรู้สึกดีกับคนคนนั้นกลับไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับ รอนด้า เบิร์นเขากล่าวไว้ว่าเจ้าสิ่งนี้แหละมันเรียกว่าละอองมหัศจรรย์นั่นแหละครับ คำว่าละอองมหัศจรรย์เนี่ยอยากให้คุณนึกถึงหนังการ์ตูนดิสนีย์เรื่องซินเดอเรลล่านะครับ ซึ่งจะมีนางฟ้าแม่ทูนหัว เขาจะโปรยปรายคาถาแล้วก็ใส่ละอองมหัศจรรย์ไปกับสิ่งของเนาะ จากในเรื่องเนี่ยฟักทองธรรมดาก็กลายเป็นรถม้านะครับ เพื่อใช้ในการเดินทางไปปราสาทเจ้าชาย ซึ่งก็ไม่แตกต่างกันเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโปรยปรายละอองมหัศจรรย์นะครับ ก็คือการขอบคุณหรือการสำนึกรู้คุณให้แก่ใครก็ตาม นอกไปจากคุณจะทำให้ชีวิตของคนที่คุณขอบคุณเนี่ยดีขึ้น คือเขารู้สึกดีขึ้นทันทีแน่นอน สิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็อาจจะเป็นบริการที่ดีขึ้น แต่อันดับแรกเลยคุณก็จะเกิดความรู้สึกดีเช่นเดียวกัน เป็นเหมือนการค่อยๆทำค่อยๆย้ำทำให้คุณสะสมความรู้สึกดีมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกดีมากขึ้น ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ความจริงแล้วเราได้รับการบริการจากผู้คนจำนวนมาก ส่วนมากเรามักจะคิดถึงคนที่เราเห็นหน้าเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราขับรถ เราไปเติมน้ำมันนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีน้องที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเขาช่วยเติมน้ำมันให้เรา หรือที่พบได้บ่อยครั้งก็คือ น้องที่ทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อ หรือเวลาที่เราไปซื้ออาหารหรืออะไรก็ตาม เราจะได้รับการบริการที่ส่วนใหญ่ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีคนจำนวนมากที่ทำงานให้บริการแก่เรา โดยที่เราไม่เคยพบเห็นหน้าตามาก่อนเลยก็ได้ คุณลองดูสิครับ ไฟฟ้าที่คุณใช้อยู่ ก็ต้อง อาศัยคนที่ช่วยเดินระบบ หรือไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ก็ต้องมีใครบางคนได้สร้างระบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มีใครอีกหลายคนคอยช่วยแก้ปัญหาเวลาที่คุณมีปัญหากับการใช้งาน อาจจะเป็นการต่อเน็ตไม่ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม มีคนที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา แต่ในบางครั้งคุณอาจจะได้พบปะใครสักคนที่ทำหน้าที่บริการตรงนี้ แต่กลับมีพฤติกรรมที่หยาบคายหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่าเขาควรจะใส่ใจมากกว่านี้ มันก็อาจจะเป็นเรื่องท้าทายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกไม่พอใจหรือโกรธขึ้นมา แต่ว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการเพื่อช่วยให้ชีวิตของเราประสบเจอแต่สิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ดังนั้นวันนี้เป็นการบ้านเลยนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะหยาบคายกับคุณ อย่างไรก็ตามนะครับ ให้คุณเลือกความมหัศจรรย์ในชีวิตไม่ว่าจะอย่างไร เพราะบางทีแล้วสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ก็คือคนที่เขาทำไม่ดีกับเรา เขาอาจจะกำลังมีปัญหาในชีวิต หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เขาโดนเจ้านายว่า หรือ เขากำลังมีปัญหาในชีวิตส่วนตัวของเขา ซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าวันนี้ไม่ว่าจะอย่างไร คุณจะต้องสำนึกรู้คุณเขาให้ได้ โอเคครับ ในวันอื่นๆเราอาจจะทำพฤติกรรมที่อาจจะตักเตือน หรืออาจจะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีมากจริงๆ เราก็อาจจะต้องมีปฏิบัติการบางอย่าง แต่บอกเลยว่าไม่ใช่วันนี้ วันนี้คือวันที่คุณจะรู้สึกขอบคุณแก่ทุกคน วิธีการก็คือ วันนี้ไม่ว่าใครทำอะไรให้กับคุณ ให้คุณกล่าวขอบคุณแก่เขาแบบต่อหน้าเลยนะครับ ให้มองหน้าคนคนนั้นด้วย และให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณจากใจจริง ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะมองหน้าหรือสบตาคุณหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่า อาจจะมีจำนวนไม่มากที่เขาสบตากับคุณเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้คุณจะขอบคุณเขาไม่ว่าเขาจะมองตาคุณหรือไม่ เอ่ยคำขอบคุณ ไม่ว่าเขาจะรับรู้หรือไม่ สิ่งแรกเลยที่จะรู้สึกดีก็เป็นตัวคุณเองที่ได้ทำบางอย่างให้แก่เขา โดยสรุปกระบวนการในวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ในการทำความเข้าใจ แต่มันอาจจะไม่ง่ายในทางปฏิบัติก็ได้ คือว่าคุณจะต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณแก่ทุกคนที่ให้บริการแก่คุณ และถ้าเป็นไปได้ ให้คุณรู้สึกขอบคุณและเอ่ยคำขอบคุณออกมา อาจจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ได้ ให้แก่ใครก็ตามที่บริการแก่คุณ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลย คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานผลิตไฟฟ้าให้แก่คุณ คนคนนั้นอาจจะกำลังทำน้ำประปา หรือส่งมอบบริการบางอย่างให้แก่คุณ เอาละครับ เข้าใจง่ายเนาะวันนี้ เอาละครับ ผมขอสรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าด้วยเรื่องของการโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ให้แก่ทุกคน ข้อที่หนึ่ง ให้คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตด้วยการทำรายการดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ จากนั้นก็อ่านรายการที่เขียนลงไปอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้คุณเอ่ยคำว่า ขอบคุณ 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 และให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆเหล่านั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สอง วันนี้ทั้งวันนะครับ ให้โปรยปรายละอองมหัศจรรย์ให้แก่คน สิบ คนนะครับ ที่ให้บริการแก่คุณ ด้วยการขอบคุณเขาต่อหน้า หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะบอกและขอบคุณเขาในใจก็ได้ ให้คุณสำนึกรู้คุณผู้ที่ให้บริการแก่คุณ แต่หากเป็นกรณีที่คุณอยู่บ้านและไม่ได้พบเจอใคร คุณก็อาจจะขอบคุณคนที่ให้บริการแก่คุณโดยที่คุณมองไม่เห็น อาจจะเป็นคนที่ปล่อยไฟฟ้ามาให้คุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ออกแบบคอมพิวเตอร์ หรือส่งน้ำประปามาให้คุณก็ได้นะครับ ข้อที่สาม ก่อนนอนหลับในคืนนี้ ให้คุณกำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วเอ่ยคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ และข้อที่สี่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ให้คุณไปฟังคลิปปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขที่สิบเอ็ด ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เพราะปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยจะต้องทำหลังจากที่คุณลืมตาตื่นในตอนเช้าทันทีเลยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อมาฟังปฏิบัติการในวันต่อๆไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับคลิปหนังสือดีๆต่างๆ เพื่อให้คุณเติบโตทางภายในและพัฒนาตัวเองไปได้พร้อมๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ